ตอนนี้เก็บเต็นท์เสร็จแล้ว 10:45จะไปหาที่อาบน้ำข้างล่างหน่อย ไม่ทราบว่าตรงไหนพอจะอาบได้มั่งนะ เดี๋ยวลงไปดูก่อน แถวแถว ใต้น้ำตกกะอ้างเลยครับ เดี๋ยวลงไปดูก่อนนะครับ ฉ่ำทั้งตัวเลยตอนนี้นะฮะ <laughs> ขอลาผานางดำก่อนนะ เดี๋ยววันหน้าก็เจอกัน <laughs> ตอนนี้ไปหาที่อาบน้ำก่อน ตอนนี้อยู่ที่บ้านและสวนครูอีทประตูสู่เขาหัวหมวก นะครับ จากตรงนี้ไปเมื่อกี้ผมสอบถามเขาบอกว่าประมาณ 800 เมตร แต่ผมดูทางมันก็สามารถมันขับขึ้นไปได้ เขาว่าขับขึ้นไปได้นะ แต่ผมมองขึ้นไปแล้วมันมีหินแบบสูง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 มากๆเลย ก็เลยจอดไว้ตรงหน้าบ้านครูอีทนะ ตอนนี้ผมเดินขึ้นไปประมาณ 800 เมตร เขาขึ้นกันช่วงเช้ากับช่วงเย็นเมฆเรี่ยวแรงขึ้นตอนเที่ยงเลยนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงบ่ายกำลังร้อนเลย ฝนก็จะมา ผมเตรียมถุงดำไว้ด้วย นะครับ ลองดูว่าผมจะพิชิตเขาหัวหมวกได้หรือเปล่านะ ถ้าสังขารไม่ให้ผมก็เดินลงมาแค่นั้นแหละครับ <laughs> ไปนะ สัมภาระเยอะนะเนี่ยฮะ ตอนนี้ตัดเหลือกล้องตัวเดียวแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาโดรนมาด้วย มันไม่เอาแล้วนะ ตอนนี้เหลือแต่ขวดน้ำครึ่งขวดหนึ่ง แล้วก็ โทรศัพท์มือถือ นะ แค่นั้นพอ เอ็งไปเป็นเพื่อนข้าเหรอวะ ฮะ ดีไว้เป็นเพื่อนข้า อุ้ย ไม่ทันไรล้อฟรีแล้วอ่ะ เห็นทางเขาขึ้นอยู่นะ พวกใจถึงเขาขึ้นอยู่ นะ
ได้ครับ
ฮะ จอดไว้ตรงหน้าบ้านครูอีท
รถยนต์ขึ้นได้
เอาละขึ้นไปอีกไกลไหมครับเนี่ย
ไม่ไกลเท่าไหร่ครับโอ้แต่ว่าไปหัวหมวกกับไกลแต่
มันมีชันอยู่อีกใช่ไหม
มันแบบ ไปนี่แต่รถยนต์มีทางอ้อมไปได้นะ
เหรอ
ครับ
อ้าว ตายแล้วเราจอดไว้ตรงนั้น
มันมีการตรงว่าอาจารย์อิทนะครับ
<laughs> ตรงนี้ก็ ประมาณ 30 องศานะ เนี่ย ก็ไม่ชันมาก แต่ว่าเราพลาดแล้วล่ะเราจอดรถไว้ตรงนั้นดีเหมือนกันนะ <laughs> จอดนั้นไม่เสี่ยงแน่นอน <laughs> พยายามประคองตัวเองไว้อย่าให้เหนื่อยมาก เดี๋ยวไม่งั้นนะเขาเรียกอะไรนะ ถึงเวลานั้นปุ๊บขาตันตัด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 ถอดใจเลิกเลย800นะผ่านมาได้กี่ร้อยแล้วไม่รู้ ตรงนี้น่าจะอยู่45นะครับ ชันมากเลยตรงนี้ ดูท่าทางทางก็ลื่นด้วยนะ เอาเรื่องอยู่ คือ หายใจทางปากชักจะไม่ค่อยพอแล้วตอนนี้ มันจะหายใจทางดากอีกแล้วเนี่ยตอนนี้ เฮ้ย ประเด็นคือปวดเยี่ยวทำไงอะ ตรงนี้ต้องหา จุดเยี่ยวลับก่อน ตรงนั้นชัน40 45นะ พอเลยตรงนั้นมาแล้วมันก็จะเป็นทางเรียบนิดนึง เหมือนพระเจ้าประทานพรมาเลยให้เราแบบว่า ได้พักขานิดนึง คือถ้า40ยาวๆเลยนี่นะ น่าเป็นห่วงครับ เราจะพยายามหาเพื่อนร่วมทางนั่นแหละแต่ว่าในเวลานี้ ตอนเที่ยงบ่ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้ว แต่ถ้า ตอนเช้ากับเย็นนะบ่ายๆเย็นๆช่วงเย็นจะมีเยอะ เพราะช่วงเช้าเมื่อเช้าเก็บเต็นท์ไปก็ กว่าจะเสร็จก็ 4-5 โมงก็ไปแล้ว กว่าจะหลงทางกว่าจะอะไรอีก โอ้นู่นนะเห็นแล้ว เห็นอยู่ทางนู้นนะใช่หรือเปล่าไม่รู้ ยังนะยัง ตรงนั้นคิดว่าที่ลาน40องศาไม่ใช่ดิตรงเนิน40องศาที่ผมว่านั่นน่ะมันยังไม่ใช่สุดสูงสุดนะไม่ได้พีคนะ คิดว่าจะยังมียากกว่านั้นนะ อุ้ย ไม่ได้เห็นนานแล้วอะ ตัวเบลเลอร์เลยดูดิ มันคือตัวอะไรวะ บ้านผมเรียกมุดชิดมุดชิดเนี่ย เวลาจับมาแล้วมันมุดกลมบล็อกอย่างนี้เลยนะ น่าสงสารนะสัตว์พวกนี้เนี่ยวิธีการเอาตัวรอดของมันมีอยู่แค่นี้เอง นะครับถ้าใครเจอก็จับมันออกข้างทางไปเลยนะครับสงสารมันเดี๋ยวรถเหยียบ ไป เป็น มณฑาการ์เด้น เป็นสวนเป็นอะไรข้างบนนั่นนะ มีทอยเล็ตด้วยนะ มาทางนี้นะ เดินมันจะมีทางเล็กๆมานะ เขาหัวหมากไม่ใช่นะเขาหัวหมวก อันนี้ทางเล็กลงนะครับ เสียงซ่าๆนั่นคือเสียงอะไรไม่รู้เนาะ เสียงฝนหรือว่าเสียงน้ำตกหรือเสียงอะไร ไม่มีใครทราบได้ ตรงนี้มีการข้ามแม่น้ำนิดนึง ข้ามลำธารนั้น นั่นแหละ แหล่งเสียงเมื่อกี้ มันคือตรงนี้นี่เอง โอ้ อาสกาฮึบ จะได้เลยล่ะ ฮึบ สดชื่นขึ้นมาเลยแช่แต่มือก็พอ น้ำตกอะไรก็ไม่รู้นะ ไหลไปไหนก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน เราข้ามมาแล้วก็ลุยทางนี้ต่อ โอ้ ตรงนี้ชันอีกนะครับ ฮึบ ดูอาการแล้วจะโหดกว่า ภูสวรรค์เยอะเลยไกลกว่าด้วย มืดครึ้มเลยข้างบนนี้ ทุกคนมา อย่ามัวแต่ก้มดูทางนะครับ แหงหน้ามองข้างบนบ้างนะ เพราะว่า เมื่อกี้ผมเกือบโดนไปแล้ว ไม้ไผ่ที่เขาตัดไว้ระดับหน้าพอดี มีคนมาหาของป่า <coughs> ถ้าหมัวไม่กันไว้นะ มันทิ่มหน้าผมแน่นอนเลยเมื่อกี้ ตัดให้มันเลยกว่านั้นอีกนิดนึงเนาะ ใครที่มีหน้าที่ตัดอ่ะนะ นี่จุดร้าน บ้านครูอีทนะ แล้วนี่จุดอะไรนะมนตาคาเฟ่อะไรทุกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ โอ้ยใกล้แล้วเว้ย ใกล้แล้วนี่นะนั่นนะ นี่เขาหัวหมากอยู่นี่เอ้ยเขาหัวหมวกพูดปิดตลอดเลย ตอนนี้นั่งพักแป๊บ2 นาทีเอาถุงดำมาด้วยเลย เพราะว่าเอาไว้ใส่ของ กล้องเกิ้งอะไรต่ออะไรเดี๋ยวเผื่อฝนตก ภูสวรรค์ยังดีที่เขายังมีขั้นบันไดให้อะ อันนี้ไม่มีนะ ไม่มีนะครับ ก้อนหินอย่างเดียวเลยที่จะ สกัดขาไว้เราของเราไม่ลื่นได้ รองเท้าก็ต้องเป็นMT <laughs> คือเป็นพื้นที่ไม่ลื่น อ๋อมาทางนั้นก็ได้เหรอมีเชือกให้ด้วยโอ้ เราไม่บอกเราด้วย เรามาคนละทาง นี่ตรงนี้ต้องก้มนะครับ ฮึบ ครบ เอามือพยุงเชือกนิดนึง ถ้ามีเชือกนี่แสดงว่าตรงนี้ต้องหน้าทางจะ ยากสุดแล้วมั้ง เฮ้ย ฮึบ โหดอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่อยู่เหมือนกันแหละโหดเลยแหละ อันนี้มีเชือก ให้จับเป็นระยะระยะ ก้าวได้2 3 9ต้องพัก สู้ต่อ โอ้ยตรงนี้มีแดดเปรี้ยงเลย ใครเป็นคนค้นพบบอกคนแรก ไม่มันทำให้คนอื่นเขาลำบากไม่รู้เลย <laughs> ลำบากต้องไปค้นหาความจริงว่ามันสวยจริงเปล่าวะ มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับหินก้อนนั้นวะ เฮ้ย โอ้ พักพักพัก ขาอ่อนหมดแล้ว โอ้ย เฮ้ย อ้าว เนินพาโนรามาวิวพอยต์ เฮ้ย เอ้าเฮ้ย กูเดินเลยมาดิว่า โอ้ เดินเลยมา อันนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่หรือเปล่า อะไรนะลืมชื่อแล้วเขาหัวหมวก น่าจะใช่แหละ โอ้ นี่ครับ ใช่ไหมข้างบนมีหมวกปะ นั่นน่ะข้างบนมีหมวกตรงนั้นเขาถึงเรียกเขาหัวหมวก โอ้ โอ้ย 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 อย่างนั้นก็สำเร็จแล้วโว้ย ตอนลงไม่รู้เลยตอนขึ้นมาสำเร็จแล้ว ขออากาศ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางขอบคุณต้นไม้ขอบคุณก้อนหินก้อนดินก้อนกรวด ทุกสรรพสิ่ง ภูเขาแห่งนี้ ที่ให้ข้ามาถึงตรงนี้ได้ ขอบคุณจริงๆขอบคุณสายลมด้วยที่พัดพามาโอ้โหข้างในนั้นแบบไม่มีลมเลย แม่เจ้าโว้ย จริงๆบริเวณเนี้ยที่เรามาเที่ยวนี่เขาเรียกหุบเขาตีนไก่นะตั้งแต่วัดศรีกะอางมา อะไรต่ออะไรเนี่ยหุบเขาตรงเนี้ยเป็นร่องเขาตรงเนี้ยมันจะเป็น เขาหุบเขาตีนไก่นะครับ ไปดูว่ามันถึง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหินก้อนนี้ที่ตั้งกันอยู่ เด่นเป็นตระหา ไม่หลุดไม่ล่วงไปไหนครับ นะ ดูข้างล่างดิ ข้างล่างนี่แบบว่า คือมันไม่ได้ติดอะไรอยู่เลยนะ ไม่มีใครมาเขาเรียกว่าเอาคอนกรีตเสริมเหล็กไม่มีนะ ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังเขา ปึ๊บ น่ะ เห็นอากาศเลยนะหมายถึงว่า มองทะลุไปฝั่งนู้นได้นะ ก็อย่าเดินเพลินนะครับ เพราะว่า มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับฝั่งนู้นดูดิ นั่นนะตรงจุดนั้นที่เราเดินมาเมื่อกี้นั่นนะข้างล่างนู้นนะที่เป็นถนนนะ แล้วก็เดินวนไปทางนู้นวนมาทางนู้นวนมาทางนี้เลย นี่คือน่าจะเป็นด้านหน้าเขาแล้วมั้ง ครับ ฝั่งนู้นผมไม่เดินไปดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นทางถูกตัด โอ้ยผมทำสำเร็จแล้วเขาหัวหมวกโอ้ โจโจโอ้โอ้ โอ้ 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 ขอจุ๊บทีนึง ที่ตั้งอยู่ได้แบบนี้นะผมว่า balance ตรงดีมากๆเลยจุดตรงกลางที่มัน balance เนี่ย ต้องดีมากๆเลยไม่งั้นผมว่านะ เอาอย่างนี้นะผมพูดเล่นๆนะถ้าเกิดมีการสั่นไหวของพื้นดินเนี่ย ผมว่าร่วง แต่ว่า balance ดีมากๆเลย ตั้งอยู่ได้เป็นไม่รู้กี่ปีกี่ชาติอันนี้เราไม่รู้ไงว่าค้นพบเมื่อไหร่ยังไง เป็นสิ่งที่ผมว่า เป็นสิ่ง unseen นะนี่คือ unseen สิ่งหนึ่งครับเขาหัวหมวก ที่ตั้งอยู่ เด่นเป็นสง่า โดยที่ไม่มีอะไรมา ยึดถือยึดดึงเอาไว้ ก็ถือว่าผมทำสำเร็จไปแล้ว 90% นะเหลือแต่เดินลงนะครับตอนนี้ ขอนั่งเอาลมก่อนเอาแรงก่อน เดี๋ยวเจอกันข้างล่างเลยนะครับ ขาขึ้นนะใช้แรงเยอะแต่ขาลงใช้เอ็นตรงเขาเรียกอะไรเอ็นเลยนะเอ็นตรงเนี่ยตรงข้อเข่าเนี่ยเยอะนะ ผมว่ากลับไปเนี่ยข้อเข่าผมมีปัญหาแน่เลย ไอ้ตรงเอ็นข้างหน้าเขาเรียกเอ็นอะไรไม่รู้ แล้วต้องเอ็นร้อยหวายด้วยใช้ตรงนั้นเยอะ ผมว่าลง ขึ้นอาจจะเหนื่อยกว่านิดหน่อยแต่ลงก็เสี่ยงภัยพอสมควรเหมือนกันตอนนี้ลงมาถึงพื้นราบแล้ว ใกล้จะถึง บ้านสวนครูอีทที่จอดรถเอาไว้ เดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำต่อที่ บ้านอะไรนะสวนลุงออส สวนไม่ใช่ดิสวนลุงจ๊อดพูดผิด <laughs> เห็นเขาเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ เราไปดูกันว่า จะสวยหรือว่ายังไง มีอะไรที่น่า สนใจไปกันเลย เดี๋ยวจะพา ไปดูลานของลุงจ๊อด แล้วก็จะแวะอาบน้ำด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าสวนลุงจ๊อดเป็นอย่างไร ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะเนี่ยซ้ายมือนะครับสวนลุงจ๊อด น้ำไหลมาเป็นขั้นบันไดมาเลยนี่ฮะ มีแคร่นั่งด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะมีสนามหญ้า แล้วก็มีลำธารตอนนี้กำลังน่าเล่นเลยนะครับ ขนาดที่อื่นเขาน้ำท่วมกันนะครับที่นี่กำลังสวย ฝั่งนี้จะมีเป็นเทเรสนะให้ ออกไปกางเต็นท์นั่นแหละครับนี่ อ๋อผมเห็นแล้ว แค่80เสื่อ50นะ แค่เสียค่าเช่า แต่ไอเทเรสนั่นนะสำหรับคนกางเต็นท์ไม่ได้เสียเพิ่มครับคิดแค่คนละ150 ห้องน้ำเขาก็สวยงามนะครับ นี่นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ มีทั้งฝักบัวแล้วก็มีเป็น โถนั่งนะครับ ข้างบนนั้นมีทางขึ้นไปด้วยนะ นี่ลูกสวนลุงจ๊อดอาหารตามสั่ง แต่เขารู้สึกจะขายแต่วันหยุดนะ วันธรรมดาเขาอาจจะไม่ค่อยมีคนนะ อ๋อ สวยงามอยู่ครับ นี่ โอ้ น้ำมาเป็นชั้นๆชั้นๆมาเลยนะ นี่ข้างบนนี้ก็ เป็นที่นั่งพักพิงนะ เผื่อใคร มาคนเดียวขึ้นมา เขาเรียกว่า นั่งโง่ๆเหงาๆอยู่ข้างบนนี้ได้ <laughs> คนเดียว <laughs> นะใต้ต้นขนุนนี่นะ มีงูว่าอยู่ตรงนะมีงูอยู่ตรงตัวด้วยนี่เห็นปะเห็นไหมนั่นนะเห็นไหม <laughs> เขาไม่ได้คิดเพิ่มเติมนะครับ ไอ้เทอเรสนี้ใครมาก่อนก็คือจัดไปเลยนะครับ นี่ ผมเดินเลยเข้ามาข้างในเลย ตรงจุดนี้ก็กางได้นะครับ อ๋อ ไปทางนี้มั้ง ที่นี่มีไฟฟ้าให้นะครับ คนละ150บนเทอเรสไม่ได้คิดเพิ่ม อ้าวแล้วผมเดินมาทางไหน ตรงนี้ก็กางได้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ ตรงจุดเนี้ยเข้ามาจะอยู่ด้านในสุดเลย มันจะเป็นที่ยกสูงขึ้นมานะ แต่ มันจะลง tarp ไม่น่าจะได้นะ ลง tarp ขนาดของผมนี่ได้อยู่ แต่ว่ามันจะต้องหันหน้าไปทางนี้ตรงๆไปทางนี้ได้อยู่เนี่ยหันหน้าไปทางนี้นะครับ แล้วมีปลั๊กไฟอยู่ตรงต้นไม้นั่นเห็นปะ สวยเลยตรงเนี้ยมองนะ มองเห็นลำธารแล้วก็มองเห็น ลานกางเต็นท์ที่เป็นลานหญ้านะครับ แล้วก็มีต้นไม้อยู่พอดีพอดีไม่มากไม่มาแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะตรงนี้นะครับ สวย นะแล้วข้างล่างก็จะเป็น ทางแบบที่เป็นเทอเรสนะ ผมพาลงไปดูด้านล่าง ฮึบ ตรงนี้จะมีทางลง ที่จะไปฝั่งนู้น นี่นะครับ สวยเลย ตรงนี้ร่มๆร่มๆ สวัสดีครับผมสวัสดีครั้งครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีแคร่ ให้นั่งทำกับข้าวนั่งทานอาหารนั่งคุยกันนั่งทำอะไรก็ได้แล้วแต่ ฝั่งที่ติดกับลานหญ้านะฝั่งข้างหลังเนี่ยมันจะมีลำธารน้อยๆอยู่ด้วยนะมีน้ำไหลนะนี่นะ นี่น้องๆหนูลงไปเล่นได้เลยสบายๆเนี่ยนี่ คนที่แบบยังเล่นน้ำไม่เป็นเนี่ยยังได้เลยนะตรงนี้ สวยอยู่ครับสวยอยู่ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสอง นะบ่ายสองแสดงว่าตะวันออกอยู่ทางโน้นตะวันตกน่าจะอยู่ทางนี้นะเพราะเงาผมชัดไปทางซ้าย เป็นยังไงกันบ้างครับผมจากเขาหัวหมวกนะครับ แล้วก็มาสู่ลานกางเต็นท์สวนลุงจ๊อดนะ <laughs> ใครจะ มาแวะอาบน้ำหรือจะมากางเต็นท์หรือจะมาทำกิจกรรมอะไร ที่นี่นะฮะทุกอย่างก็สามารถทำได้นะฮะ นะครับนิยมที่นี่เขานิยมมาวิ่งเทรลกันนะฮะตอนเช้าๆจะมีคนมาเยอะเลยตอนนี้กำลังมีอยู่นะครับ ก็ถ้ายังไงนะเห็นผมก็เห็นว่าที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่สวยงามนะฮะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะก็ขนาดกำลังพอดีช่วงนี้น้ำกำลังน่าเล่นเลยนะครับ ช่วงนี้เดือนวันนี้เดือน สิงหานะฮะสิงหาประมาณวันที่กลางเดือนนะฮะ ก็น้ำกำลังสวยงามเลยนะฮะก็เชิญได้ครับผมสวนลุงจ๊อด น้ำตกศรีกะอางครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะจากเขาหัวหมวกมาสู่สวนลุงจ๊อดนะฮะก็ คงจะต้องลากันไปก่อนนะฮะ ลากันไปด้วย การเล่นน้ำนะที่สนุกสนานของสวนลุงจ๊อดครับผมลาครับผมสวัสดีครับ ไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะสารภาพเลย นะเพราะว่า คือเมื่อวานน่ะน้ำมีแหละที่ อะไรนะ ผานางดำอ่ะ เมื่อวานมีน้ำอยู่แต่กลางคืนแต่ตอนค่ำไม่กล้าไป นะก็คือสรุปแล้วยังไม่ได้อาบน้ำนะก็กะจะมาอาบเนี่ย มาหาอาบเอาแถวเนี้ยมาเจอสวนลุงจ๊อดนะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหว เห็นไหม ไปดูตัวนั้น เหมือนเดิมเลย คือเรื่องของเรื่องมัน ก็วันนี้ออกเหงื่อมาทั้งวันอะตัวร้อนร้อนปุ๊บมาเจอเย็นคิดดู แทงเข้าไปในเจ็บเข้าไปถึงก้นบึ้งหัวใจ นะฮะ สดชื่นไปเลย อ๋อ อ๋อ โอ้ อุ้ย อ๋อ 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 สดชื่นขึ้นมาเลย ก็คือน้ำตรงนี้มันไหลมาจากไหนก็ไม่รู้นะก็คือมันไม่ใช่น้ำตกกระอางอ่ะน้ำกระอางมันต้องอีกที่หนึ่งไง ใช่ไหม เมื่อกี้ลืมถามลุงจ๊อดว่าตรงนี้น้ำมันไหลมามันมาจากไหนก็ช่างมันเถอะอย่าไปสนใจมันขอเป็นว่าแต่เขาบอกว่าจะตรงนี้จะเป็นต้นน้ำนะเป็นต้นน้ำของน้ำตกหลายๆอันข้างล่างเลยนะฮะ เฮ้ย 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 ระวังหัวเข่าโดน นานแล้วไม่ได้มาอาบน้ำ นะ ที่นครนายก วันนี้ก็ถือโอกาสที่หน่อยนะ ติดนั่นติดนี่เอ้าเหนื่อยมั่งหมดแรงมั่งอะไรมั่งอะเนาะ แรงนะ ดีนะ ตรงนี้แหละตรงนี้ลึกดีตรงนั้นก็ลึกอยู่แต่ว่า ไม่อยากจะลงลึก เอาแค่นิ่มๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยที่ดูทุกจุด ทุกลานกลางมันจะใกล้ชิดติดริมน้ำหมดเลย นะก็ กลางตรงนั้นเนี่ยก็มาลงมาเล่นน้ำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ห้องน้ำห้องท่าอะไรก็มีพร้อมมาแหละนะ เนาะ ก็มีทั้งเป็นเขาเรียกอะไรนะใต้ร่มไม้ที่โล่งแจ้งแล้วก็ติดชายน้ำ นะ สวยงาม โอ้ย โอ้ มีอย่างนี้ด้วยก็ไม่บอก ลองดูอีกทีใครไว้ เฮ้ยเจ๋งป่ะ เฮ้ย ว้าว เจ๋ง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  คือไอ้ตรงนี้มันเป็นข้างในมันเป็นที่โล่งไงเรามุดหัวเข้าไปได้เนี่ยตรงเนี้ย คุณค้นพบตะกี้นี่เอง แจ๋วอ่ะ อีกที ลองดูสิ เราอะ ทำได้ไงวะ ไอ้ทีนึงเมื่อกี้ หายหน้าเข้าไปข้างในแล้วนะแล้วเรามีทีนึง